สวัสดีครับผมซันจาก MC Mr.Sunboy นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่ Minecraft ดูนะครับ ซึ่งเกมที่ผมกำลังจะเล่นในวันนี้นั่นก็คือเกม Mini Metro นั่นเองนะครับ เกมนี้จริงๆก็ไม่ได้ใหม่แล้วครับ มันมีมานานมากๆแล้ว แต่ว่าผมก็เพิ่งได้มารู้จักนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมวางแผนทางรถไฟ มันก็จะออกแนว puzzle นิดนึง แล้วผมก็ชอบอะไรที่เป็นรถไฟอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะชอบเกมนี้ แล้วก็เลยเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆ เมื่อเมื่อกี้เลยเมื่อเช้านี้เลยนะครับ เนื่องจากที่ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเนี่ย ก็แน่นอนว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งในการเล่นเกมนี้หรอก แต่ว่าผมก็อยากจะ เก็บประสบการณ์เหมือนกันว่าแบบ ในการเล่นวันแรกของผมเนี่ยมันจะราบรื่นแค่ไหนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะไปเริ่มกันเลย ในการเล่นในวันนี้ของผมนะครับผมก็อาจจะ เล่นบ้างสอนบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็จะสอนเท่าที่ผมรู้ละกัน ผมไม่ได้ยังไม่ได้แบบเชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น แค่หลักการพื้นฐานอะไรเงี้ยว่าทำไงนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่สามารถบอกเทคนิคอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวต้องลองเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองดูกัน ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็จะมี map ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ อยากเล่น map ลอนดอน map ปารีส map อะไรก็มีมากมายให้เลือก แต่ว่าเรามาเล่นด่านแรกก่อนนะครับ ด่านแรกของผม ที่ผมเคยเล่นมาผมเล่นได้แค่ สี่ร้อยหก คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีเป้าหมายว่าอยากจะได้สัก หนึ่งพัน คะแนนอัพ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า เออผมจะเล่นแล้วได้ หนึ่งพัน ได้หรือเปล่านะครับ กับการเล่นรอบที่สองของผมนั่นเองนะครับ อ่ะไปเริ่มกันเลย อ่ะก่อนอื่นผมกดหยุดก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เกมนี้ก็เป็นเกมสร้างทางรถไฟใช่ไหมครับ ก็วิธีการก็คือง่ายๆเลยครับ ก็เวลาอยากจะสร้างทางรถไฟแล้วก็ จิ้มสักสถานีหนึ่งจุดไอ้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ยก็คือสถานี อ่า แล้วก็ลาก อ่าลากจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่ง แล้วก็ลากอีกสถานีหนึ่งแล้วก็ไปลากอีกสถานีหนึ่งประมาณนี้ครับเราก็ได้เส้นทางรถไฟแล้ว จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมก็ได้นะเป็นเส้นตรงก็ได้ แต่ว่าอ่าผมอยากจะให้มันเป็นวงกลมมากกว่า ประมาณนั้นอ่ะ พร้อมแล้วก็กด Space Bar เริ่มได้เลยครับอ่าก็จะเห็นว่ามีรถไฟมาแล้ว เห็นไหมครับว่าจะมีตัวสี่เหลี่ยมอย่างนี้ สี่เหลี่ยมตรงนี้หมายความว่ามีผู้โดยสารรออยู่ที่ต้องการไปสถานีสี่เหลี่ยม ดังนั้นเวลาที่ มันมีอะไรผิดพลาดแบบว่าคนเยอะอะไรเงี้ย เราก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อมันคนกำลังอยากไปที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สามารถจัดการได้ถูกต้อง โอเค ตอนนี้มันมีสถานีใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วครับ สถานีวงกลมอยู่ตรงนี้ อ่าถ้าเราดูแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามีเราสามารถสร้างเส้นทางรถไฟได้สามเส้นทางนะครับ ได้สามสาย แต่ตอนนี้เราเพิ่งสร้างแค่สายเดียว เรายังไม่รู้สึกว่าจะจะสร้างขึ้นมาใหม่ทำไม อ่ ดูจากตอนนี้เนี่ย ผมเห็นว่า เออ ผมลากตรงนี้แล้วกัน อ่า ลากสายรถไฟเพื่อให้ เพื่อให้รถไฟมันไปผ่านตรงนี้ได้นะครับ ผ่านวงกลมข้างขวานี้ อ่า ทีนี้ มีสามเหลี่ยมขึ้นมาข้างบนละ อืม ขยายอีกแล้วกัน ตอนนี้สายสีเหลืองของเราก็จะมีห้าสถานีแล้วครับ อ่า มีวงกลมสอง สองสถานี สามเหลี่ยมสองสถานี แล้วก็สี่เหลี่ยมหนึ่งสถานีนะครับ อ่า มาอีกแล้วหนึ่งสถานีนะครับ วงกลมอีกแล้ว อ่า ไงดี ลากไปต่อก่อนแล้วกันนะครับ ด้วยความที่ยังไม่ค่อยมีอะไร คือด้วยความที่เมืองเรายังเล็กด้วยแหละ อย่างคนยังไม่เยอะก็เลยอาจจะไม่ได้มีปัญหามากกับการที่ โอ้ สถานียาว รางรถไฟยาวนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ประกอบกับสถานีใหม่ โอ้โห อย่างไกลเลย เอ่อ ไงดี ทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เวลาที่เรา จะสร้างทางรถไฟใหม่เนี่ย ทุกสายรถไฟเนี่ยมันจะต้องมีส-สถานีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลมเสมอ จะขาดอะไรอันนึงไปไม่ได้ เพราะว่าคนจะไม่ยอมขึ้นรถไฟนะครับ สมมติว่าแบบมีแค่สมมติ มีแค่นี้ สมมติว่ามีแค่นี้นะครับ คนจะไม่ยอมขึ้น สมมติว่ามีคนที่ อยากไปสถานีวงกลมก็จะไม่ยอมขึ้นรถไฟนะครับ มันจะไม่ยอม ทำอะไรอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมอยากจะสร้างรถไฟไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ ผม ก็อย่างน้อยก็ต้องมีสามสถานีแหละ ที่ให้มันไปถึงได้ แบบนี้ สมมติ สมมติเล่นๆนะครับ ว่าผมสร้างสถานีแบบนี้ อ่ะ โอ้โห วงกลมอยู่ตรงนั้นอีก อ่ะ ลากสายไป โอ้โห ดูดิ อย่างเยอะอะ ไอสถานีเนี้ย อ่า โอเค หลังจากที่เรา เล่นผ่านไปครบเจ็ดวันนะครับ มุมบนขวาเนี่ยมันจะมีจำนวน มันจะมีวันบอกอยู่ หลังจากที่เราเล่นไปครบเจ็ดวันปุ๊บ เราก็จะได้อัปเกรดใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นได้สายใหม่ ได้รถไฟขบวนใหม่นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดเมืองของเราได้ ให้รับคนได้เยอะขึ้นนะครับ รับสถานีเยอะขึ้น สิ่งที่ผมคลิกเมื่อกี้ก็คือผมได้ไอเทมใหม่ก็คือได้รถไฟขบวนใหม่ และอีกสองอย่างที่ผมกำลังจะเลือกอยู่นี้คือมันจะให้เราเลือกว่าอยากได้สายรถไฟสายใหม่ หรืออยากได้ตู้รถไฟตู้ใหม่ครับ ซึ่งผม ยังเหลือสายรถไฟอยู่ตั้งสายหนึ่งเนี่ย ผมเอาตู้รถไฟแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อ โอเค ผมรู้สึกนะว่าไอ้ตรงเนี้ยสถานีเนี้ยมันดูคนเยอะอะ แบบว่า เราจะสามารถลดปริมาณคนได้ไหมอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ อ่า สถานีใหม่แล้วนะครับ สถานีใหม่ทำไงดี ถ้าผมจะเอามาต่อสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้ววงกลม เออ ก็คงต้องเป็นงั้นแหละ <laughs> คงต้องเป็นอย่างนั้น จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเอาสามเหลี่ยมติดกันเท่าไหร่ เพราะว่าแบบสมมติมันจะไม่มีคนที่อยากไปสามเหลี่ยมจากสามเหลี่ยมอะ โอเค สถานีใหม่ผุดออกมาอีกแล้วนะครับ อืม ดูดิ คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าผมลากงี้ปุ๊บ จะเห็นว่ามันจะมีวงกลม ติดกันอยู่สี่ สี่สถานีเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าสมมติว่าแบบมันเต็มอ่ะ มันก็จะไม่มีทางปล่อย ผู้โดยสารออกอีกได้เลยอะครับ ก็เลย ไงดี คงต้องรอดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามันจะเริ่มติดขัดอะไรขนาดไหนยังไง ตอนนี้เราสถานียังเล็กไง ยังไม่ถึงแบบสิบสถานีเลยถึงยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แค่สิบสถานีเองมันยังไม่ไม่ วุ่นวายมากเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบ ยี่สิบ สามสิบ สถานีก็จะอ่าเริ่มละ แล้วดูมันดิ ดูเกมมันสร้างดิ เอาวงกลมมาห้าสถานีอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ อะไรกัน อ้าว อ้าว เอาละ ตรงเนี้ยสัญลักษณ์นี้มันบอกว่าไอ้สถานีนี้เนี่ย คนเยอะแล้วนะ รอนานแล้วนะ ถ้าไม่รีบมานะ เดี๋ยวเกมจะจบ <laughs> ก็คือ game over นั่นเองนะครับ เราก็จะต้องรีบหาทางแก้ว่าทำยังไงให้ให้รับมือกับผู้โดยสารพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ลองคิดดูซิ ทางหนึ่งที่ผมคิดออกครับ ก็คือเอา รถไฟขบวนใหม่ไปใส่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะ work แค่ไหน อ่า ส่งใส่เข้าไปปุ๊บ โอเค เออ เออ ผมคลิกผิดอ่ะ กำ เฮ้ย สามเหลี่ยม โอเค เราต่อสามเหลี่ยมแล้ว โอเค ตอนนี้มันก็จะไม่เป็นวงกลมติดกันแล้ว สมมติว่ามีคนที่อยากไปสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางระหว่างอันเนี้ย มันก็จะสามารถไปได้เลย แต่ว่าดูดิ ผมว่ามันน่า น่าจะน่ากลัวอยู่นะ จะทันไหมเนี่ย สถานีนี้ เฮ้ย ทันดิ ทัน ทัน เฮ้ย ทันอยู่ อ่า โอเค อ่า โอเค ตอนนี้ สัปดาห์ที่สามแล้วครับ ได้รถไฟขบวนใหม่ครับ แล้วก็มีตู้ใหม่กับรางใหม่ เอาตู้ใหม่แล้วกัน โอเค แล้วก็ขยายเส้นทางตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้มีปุ่ม pause ปุ่ม pause ปุ่มเร่งอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะเร่งเราก็เร่งได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ยังไม่มีอะไร อ่า มีแล้วนะครับ มีสี อ่า มีสี่เหลี่ยมมาใหม่นะครับ เอ่อ เราจะทำยังไงดี คือตอนนี้เรามีวงกลมสองวง สามเหลี่ยมสอง สองสามเหลี่ยม แล้วก็ สี่เหลี่ยมวงกลม เริ่มคิดยากแล้วว่าจะทำยังไงดี ผมคิดอยู่ว่าไอ้วงกลมเนี้ยมันอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่า อ่า มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ วงกลมตรงนี้มันเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกอันเนี้ยเป็นสถานีพิเศษครับ ที่ unique แบบว่าใน map เนี้ยจะมีบวกเครื่องหมายบวกแค่สถานีเดียวเท่านั้น เวลาที่ผู้โดยสารอยากจะไปสถานีที่เป็น unique อย่างเงี้ย มันจะต้องสมมติคนที่อยู่สายสีเหลืองอะอยากไปสถานีเครื่องหมายบวกอันนี้ มันจะต้องไปปล่อยที่สถานีเชื่อมต่อก่อน อ่า สถานีเชื่อมต่อ แล้วค่อยนั่งจากสถานีเชื่อมต่อต่อไปยังสถานีเครื่องหมายบวกได้ ซึ่งอันนี้วันนี้ใช้ไม่ได้กับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมนะครับ คือถ้าเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอ่ะคนจะไม่ยอมต่อสาย แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูกันต่อว่าเราจะทำไงกับไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้ดี อืม ผมเริ่มคิดอะไรแปลกๆ ถ้าผมเอาวงกลมนี้ออก เอ๊ะ หรือเอาวงกลมนี้ แล้วก็ไปต่อสี่เหลี่ยมนี้ จะ work ไหมนะ ไงดี เอ่อ สีเหลืองเนี้ยมีกี่สถานีละ แปดสถานี ถ้ามีแปดสถานีเราลองลดสถานีหน่อยดีไหมนะ สมมติว่าผมเอาสามเหลี่ยมนี้ออก ปึ๊บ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  อ่า ได้ ได้วงกลมเจ็ดสถานี เอาอันนี้มาเชื่อมตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็มีเส้นใหม่ รถไฟเส้นใหม่นะครับ มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วเครื่องหมายบวกนะครับ ปึ๊บ อ่า ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่า เร่งหน่อยซิ แต่บางทีพอผมเริ่มไปไกลๆแล้วผมก็รู้สึกไม่ค่อยอยากเร่งนะ พอเร่งแล้วแบบมันจะคิดอะไรไม่ค่อยทัน อ่า มีสถานีใหม่ครับ สถานีใหม่วงกลม อืม ไปงี้ละกัน แล้วก็จริงๆแล้วผมรู้สึกอยากเอาสถานีนี้ออกมากเลย อ่า โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้สถานีนี้ก็จะเป็นสถานีเชื่อมต่อแบบอารมณ์ประมาณสถานีสยามอะไรประมาณนี้ครับ ที่แบบสามารถเชื่อมต่อไปได้หลายๆสาย ซึ่งอันเนี้ยคนจะเยอะแน่ๆในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเราจะจัดการแก้ปัญหายังไง เพราะว่าถ้าคนเยอะมากๆ คนก็จะด่า <laughs> มันก็จะแบบมีโอกาส game over ได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค สถานีใหม่วงกลมครับ วงกลมเอาขั้นระหว่างสามเหลี่ยมแล้วกัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดี อ้าว สถานีสี่เหลี่ยมมาอีกแล้ว จริงๆตรงนี้ก็ดีนะ เพราะมันก็ไปดูแบบดูมีความหลากหลายดี ทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ผมขยายตรงนี้แล้วกัน อ่า สัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับ ได้รถไฟขบวนใหม่แล้วก็ interchange ครับ interchange คืออะไรครับ interchange คือ อ่า เป็นการอัปเกรดสถานีให้รับคนได้เยอะขึ้น คนที่เข้าออกจากขบวนรถก็จะเปลี่ยนได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าไอ้สถานีเนี้ย มันเป็นสถานีเชื่อมต่อสามสายเลย เราก็ เอา interchange มาใส่สถานีนี้แล้วกัน อ่า โอเค ซึ่งในอนาคตมันน่าจะ มีคนใช้เยอะแหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่มีพวกสถานี unique อะไรอย่างนี้ อ้าว สถานีใหม่มาอีกแล้ว ตรงวงกลมอย่างไกลนะครับ ซึ่งทำไมเขาไปสร้างไกลขนาดนี้นะครับ อืม ตอนนี้เนี่ยเรามี เราไม่มีสายรถไฟเพิ่มแล้วใช่ไหม เราก็ได้แต่ขยาย เราคงได้แต่ขยายสินะ แต่ดูสีเหลืองเริ่มเริ่มน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เหมือนแบบ คนเริ่มรอเยอะแล้วอะ ไม่รู้จะไหวไหม สถานีสามเหลี่ยมอันใหม่นี้ต่อ แล้วก็เอานี้ออกแล้วกัน แล้วมีวงกลมแทรกตรงโน้น โอเค เชื่อมแบบนั้น น่าจะไม่แย่นะ โอ้โห ทำไมสถานีใหม่มาเร็วขนาด ได้รถไฟใหม่ เอ่อ เส้นใหม่ เอาเส้นใหม่แล้วกัน โอเค โอ้โห เอาละ เจอความยากแล้ว มันมีสถานีใหม่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งมันอยู่ข้ามแม่น้ำ แล้วมันอยู่อย่างไกลเลย เราจะทำยังไงดี แต่ก่อนอื่นเราเราแก้ตรงนี้ก่อนละกัน คือด้วยความที่ว่าตอนนี้เรามีสาย สายรถไฟใหม่ละ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้มันเลย เดี๋ยวคงได้ใช้แหละในเร็วๆนี้ ผมว่าเราน่าจะปรับเส้นทางรถไฟนิดนึง เพราะผมสังเกตว่าสายสีแดงมันก็เริ่มเริ่มยาวแล้ว ถ้าผมจะไป ขยายไปเชื่อมตรงนั้นอีกมันจะยิ่งยาวไปใหญ่ แต่ถ้าการที่ผมย้ายสายสีแดงไปตรงนู้น มันก็จะทำให้สีเหลืองอ่ะต้องขยายใหญ่ขึ้น แล้วสีเหลืองก็ต้องมาเชื่อมตรงนี้ โอ้ หรือไงดี ผมคิดว่าผม อาจจะลองแบบนี้ เอาสายสีเหลืองเนี่ยข้ามแม่น้ำไป แล้วก็เอาสายใหม่อ่ะ อันนี้สายใหม่นะครับ โอ้โห แต่ว่า สายใหม่มีสี่เหลี่ยมแค่อันเดียวเองอะ เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน น่าจะพอได้มั้ง อันนี้คือเป็นการทดลองล้วนๆเลยนะครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีทฤษฎีอะไร มา support แต่ทั้งสิ้น ยังดูดีอยู่ครับ สี่คน สี่คน พอได้อยู่ อันนี้เราสแปร์ไว้ก่อนละกัน รถไฟกับ ตู้ ตู้เสริม เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันยังรับได้อยู่เราก็เก็บไว้ก่อนรัก <laughs> โอเค สถานี unique มาเพิ่มอีกแล้วอีกสถานีหนึ่งครับ ขยายหน่อยละกัน แบบนี้ ตอนนี้เรามีสถานี unique อยู่สามสถานีแล้วนะครับ ก็คือเครื่องหมายบวก แล้วก็ห้าเหลี่ยม แล้วก็ diamond นะครับ พอมันมีสถานี unique เยอะขึ้นปุ๊บ ก็เป็นไปได้ว่าไอ้สถานี interchange ตรงกลางเนี่ย มันจะมีคนใช้เยอะขึ้น อ่ะ ปัญหาละ ปัญหาละ เพิ่มรถไฟตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่พอ โอเค เร่งไปก่อน ผมว่าตอนนี้ผมทำลายสถิติตัวเองแล้วนะครับ <laughs> สถิติคือรอบแรกแล้วคือแบบอย่างแย่แบบแย่มากเลยอะแบบว่า คือรู้สึกว่าเกมนี้มันยากจะยากไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าพอได้ ไปลอง ดูคนอื่นเล่นแล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมั่นใจในการเล่นมากขึ้น มีเทคนิคในการเล่นมากขึ้นนะครับ ทีเนี้ยไอ้สายสีเหลืองเริ่มมีปัญหาละ เพราะว่า วงกลมอย่างเยอะเลยอะ เราจะทำยังไงดี ผมคิดว่าจะสคิปวงกลมเนี้ย อ่า จะได้ โอ้ โอเค อ่า ตอนนี้พอวงกลมลด จำนวนสถานีลดลงปุ๊บก็น่าจะดีขึ้น ปัญหาต่อมาครับ สัปดาห์ที่หก ผมอยากได้อะไร อยากได้ interchange ใหม่ หรืออยากได้ carriage ใหม่ carriage เรายังเหลือเต็มเลยอะ interchange ดิ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอา interchange ไปตรงไหนอะ ก็เลยเอา carriage แล้วกัน อย่างไกลอะ อย่างไกลบอกเลย แล้วก็ดูดิ ดูการสร้างของมันนะ วงกลมอย่างเยอะ ดูดิ แต่ละสถานีวงกลม แล้วผมก็กัง- กังวลอยู่ตรงนี้ว่ามันจะ เอ่อ ทันไหวอยู่ อาจจะต้องมีการเสริมตู้แล้วแหละ ณ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวดู ดู ดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง มันดูแย่มากเลยอะ กับการอ้อมไปไกลขนาดนั้น เอาละ ผมว่าผม เพิ่ม เพิ่มรถไฟแล้วกัน อ่า โอเค จะได้แบบ อ่า ผ่อน ผ่อนไปบ้าง โอ้ ดูสถานีตรงกลางนะครับ ว่าคนเยอะแค่ไหนครับ ก็ดีที่เรามี interchange นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะคนเยอะสุดๆไปเลยนะครับ วงกลมมาใหม่อีกแล้วนะครับ เราจะทำไงกับวงกลมที่มาใหม่ดีครับ อ่า สถานีนั้นนะครับ ไม่น่าไหวแล้วนะครับ เราจะต้อง เพิ่มขบวนแล้วนะครับ จากจุดๆนี้ แต่สำหรับสถานีวงกลม โอ้โห เดี๋ยวนะ ข้างบน เอาละ ผมไม่ทันดูข้างบนจริงๆ ข้างบนมันเกือบแล้วอะ ข้างบนเกือบแล้วอะ ไงดีอะ ผมขโมยรถไฟจากสักที่หนึ่งก่อนได้ไหมเนี่ย ขโมย สีแดงก่อนแล้วกัน ขโมยสีแดงก่อน ไม่รู้จะรอดไหมนะ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเอ้ย โอเคครับ ก็ได้ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ ซึ่งก็เป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่ผมได้สถิติแค่ สี่ร้อย เนี่ย ได้ เจ็ดร้อย แล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ได้ หนึ่งพัน จะ <laughs> พยายามแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ผมเล่นแค่รอบเดียวพอละกัน ก็ถือว่าเป็นการเล่นให้ดูครั้งแรกแบบว่าครั้งแรกๆของการเล่นของผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกทีนึงใน จุดที่ผมในจุดที่ผมเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาลองดูกันว่าผมจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปเกมแนวอื่นๆอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูได้ครับว่าผมอยากให้ผมชอบเกม อยากให้ผมลองเล่นเกมไหนอีกนะครับ ซึ่ง ก็เปิดรับเปิดรับได้ตลอดเลยนะครับ ก็ผมก็อยากลองจะอยากจะลองเล่นอะไรที่มันใหม่ๆบ้างแหละ เพราะว่า Minecraft ผมก็เล่นมาค่อนข้างนานแล้วอะเนาะ แล้วก็ ไอเดียอะไรต่างๆมันก็เริ่มแบบเอ่อเริ่มตันๆแล้ว ประกอบผมไม่ได้ติดตาม Minecraft มานานมามากขนาดนั้น ก็เลยคิดว่า มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ใหม่ๆอื่นแล้วกัน แต่ไม่ใช่ว่า Minecraft จะหายไปเลยนะ ก็คงยังมีอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะมีเกมอื่นๆมาแทรกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ถ้าเกิด ชอบให้ผมทำอะไรแบบนี้แปลกๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ